ครั้งนี้จะไม่ได้กระกลับมาก่อนเลยครั้งจะเล่นระดับ5เลยนะ
โอเคก็สวัสดีคนด้วยครับ
แบบแค่
อยู่กับผมไก่กาปองอีกแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่กับเพื่อนสาม คน
Shut up
เฮ้ยไก่
Shut up พ่อมึงอะ มาอยู่กับเนยนะ มีเพื่อนชื่อเนยแล้วก็ผมนะทุกคน
เนยไหนวะทำไมชื่อผู้ชายเป็นเนย
เออเนยชื่อผู้ชายเป็นเนยวะ
ไม่รู้ว่าเพื่อนก็เกิดมาก็ได้ชื่อนี้เลยอ่ะ
ตุ๊ดไงตุ๊ดอะเขาเรียกว่าตุ๊ดอะลูกตุ๊ดอะ
เออไข่ลูกตัวกันแน่เดี๋ยวอัพคลิปให้เลย
เฮ้ย วันนี้กูทำเป็นประโยชน์เว้ยวันนี้กูทำเป็นประโยชน์ถ่ายพรมดิกูเล่นกับไอ้พรมอะ
อะไรนะอะไรนะ
วันนี้กูเล่นกับไอ้พรมอะกูเข้ากับไปกับไอ้พรมอะสำรวจนู่นสำรวจนี่กันอะ
โอ้ มึงยังไม่เคยแตะระดับ5มาก่อนเลยอย่าพูด
แต่มันไม่สามารถเอาชนะเฉดได้อะไอ้เหี้ย
พายุมึงเข้าเปล่าพายุมึงเข้าเปล่าบ้านพวกมึงพายุเข้าเปล่า
คิด ไปอ่ะเอ้ยผมขนาดแค่ฉีดเวยหันโคตรน่ากลัวเลย
เฮ้ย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 สอนหน่อยมึงอย่า
เว้ย อะไรนะ สปิริตป่ะครั้งนั้นที่เราโดนฮันสปิริตป่ะเออสปิริตป่ะ
เฮ้ยมึงอย่าพูดมึงอย่าแฉความลับกูดิ
โอ้จะมาเลขห้องอะไร
อืม
กูยังไม่ได้เข้าที่อะไรเลย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะเป็นคนเข้าไปก่อนนะทุกคน
เลขแป๊บนึงเดี๋ยวขอ cancel เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ cancel ไอ้นี่ เขาเรียกว่า
ขออะไร
จะสร้างห้องไหม
create เดี๋ยวกำลัง create อยู่
แป๊บนึงกำลังเข้า
จะสร้างห้องรอเลย
อ้าวทำไมมันเต็มอ่ะเหมือนเซิร์ฟเวอร์มันเต็มวะ
ก็มันจุได้แค่คนเดียว
ไอ้ มันจุได้แค่คนเดียว
ทำไมกูไม่ได้จอย
เอ้ยไหนเทียนเองบอกชื่อช่องมาดิ
ไก่กากระบอง
อู้เวล4
ขอไอ้
ไอ้ผม
พรม
835
ระดับ5เลย เล่นให้เยอะ
พวกมึงเล่นไหวเหรอระดับ 5พวกมึงอ่ะจะพวกกากา
83 5
8355เหรอ
835565
ไป35565ได้ป่ะโอเค
Welcome to
หนึ่ง
กูว่าคลิปนี้
Paranormica.
ตัดยาวแน่นอน
Go check the whiteboard for any lobbies you might be able to join, or just click
เลย
แล้วจะ ถ่ายตอนแรก
Create Lobby and make your own.
หาพี่อะทำไมไม่ถ่ายในเกมไม่ตูด
ไอพรม เลขห้องเลยนะ
สัก835565
8 3 5 5 6 5
ถามจริงมึงจะเล่นระดับ5กันเลยเหรอ
เอ๊ะอะไรกลัวแล้วแค่ก็กลัวแล้วว่าข้ากับผมได้ไต่ระดับ5มาเลยแค่เข้าไปก็หาแล้วขนาดเป็นชื่อ
แค่เข้าไปขนตูดลุกเลย
พอเล่นระดับ1ปุ๊บไม่มีใครกล้าเข้าห้องเลยเว้ย
EMF 5 เลยไหม EMF 5เลยปะ EMF 5เลยปะ
ทำไมไม่แค่เข้าแค่เปิดประตูเว้ยก็ค่าสติเหลือ50แล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นได้ปะเทอร์โมมิเตอร์ไปยัง
ดูดิ
มาแล้ว ของคมมาแล้วเอ้ยขาดไม่ได้เลยเว้ยครูเซฟี่เลย
เอาเรื่องเราสี่หรือห้
ห้าไปเลยกลัวอะไรเออ
เอาห้าไปเลย
พูดเองนะ
ได้
นี่ก็กลัวแล้ว
ไอเทียนเข้าไปก่อนนะเข้าไปเปิดไฟนะ
กูไม่เข้า
ไม่ต้องเปิดเลยพวก
กูไม่เข้า
ถ้าเป็น demon ไว้แค่
<laughs> อยากเข้าไปเปิดประตู
ถ้าเป็น demon ไว้ แค่เล็บ
แค่
แค่
ขบเฉียเข้าไปไว้แค่เล็บขบเฉียเข้าไปนิดเดียวเว้ย
มึงมันจะล็อกประตูหน้ามันจะขังมึงเว้ยแล้วมันก็จะเอาขวานมันเจาะหัวมึงอะ
ไปเว้ยหนักกว่านั้นเลยเว้ยนี่ขนาด สปิริตหรือเชดนี่แหละไอ้ขนาดสปิริตหรือเชดแม่งดุกว่า demon อีกถามไอ้ผมดิ
เมื่อไหร่มันจะหมดอายุ สปิริตสปิริต สปิริตสปิริต
เฮ้ย
ไอ้ผมแม่งดุอย่าง demon เลย
สปิริตมันหันน่ากลัวเหรอวะเวลามันหันจะเป็นไงวะ
กด ready เร็วๆดิ
เออจะ
สปิริตมันเวลามันหัน
เออครูกล้องเขียวไปสองอันเลยเหรอ
สปิริต
ไปทุกคนดู เงี้ยเงี้ย
เฮ้ยสปิริตมัน
โดนัทอันเดียวพอ
ผีอะไรฮัน
โดนัทอันเดียวพอ
เฮ้ยผีอะไรฮันน่ากลัวสุดวะ
ไม่ ไม่โดนัทอันไหนอะ
ผีอะไรฮันน่ากลัวสุดวะ
Demon เนี่ย ไอ้เนี่ยโดนัทมายีเลยสี่อัน
<laughs> กินน่ะอร่อยแน่
มึงเอาโดนัทไปดิ
กินให้อ้วกแตกเลย
แต่ขอให้ไอเทียนไปเปิดประตูหน้าก่อนขอแค่เปิดประตูเว้ยแล้วจะอยู่แล้วพวกเราจะอยู่ไกลๆเว้ยค่าสมองเออ
ไม่เอา
sanity จะเหลือ50ทันที
กูว่ามึงโม้ว่ะปรับระดับไม่ ได้เว้ย
Or for any information that you might need. Once everybody's done and made their guesses, everybody should
ได้เว้ย สูงสุดแค่ ระดับห้าเว้ย
โอ
head into the van and we'll be out.
้ 50
โอ้50เลยเหรอวะ
ไม่ได้เปิดเลยนะนี่
โหดร้ายว่ะ
คิดอะไรมากอะ
พวกมึงนี่ได้อะไรขอให้มันพวกมึงมาขอให้ผีหาซาตาน มารับขอพวกมึงไปในบ้านแล้วก็ไป
กลัวกลัวกลัว
เตะหน้ากูกลัว
อยู่ crucifix ไว้เลยอย่างแรก
เดี๋ยว
เอ๊ะ
กูถือ
เอาไปคนละอันเลย
EMF ไปเอง
ขอกินโดนัทหน่อยนมนมนม
เฮ้ยโดนัทกูสาซื้อมา
เอ๊ะ เอ๊ะแล้วใครเขาเอาโดนัทไปหมดเลยวะ
กูไอสัตว์
มีแค่อันเดียว
กูซื้อมาอันเดียว
กูซื้อมาสี่อัน
ไม่ไม่ไม่กดเริ่มก่อนมันก็เลย <laughs> จะเข้าไปจริงเหรอวะ
เฮ้ยมันจะเข้าไปจริงเหรอวะพวกมึงอ่ะไอพวกขี้ขลาด
แม่ง
ที่ขาดที่อย่างนั้นก็ดีกับใคร
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
กูไม่ไหวว่ะไอ้ขนาดพวกมึงที่คิดว่าไม่กลัวแต่ก็ยังกลัว
โอ้โห
บอกไม่กลัวโอ้กูตัดไฟโ
เฮียน
เอ้ยอย่าไฟ
อ้
overload นะไฟ overload นะ
ไม่ได้ overload
กูขนาดยังไม่ได้เข้าไปเลยนะ
อันนี้ตัดไฟ
กูสัญญา
ไปซ่อมฟิวกัน
ไม่เว้ยไม่กล้าเข้าแล้วเว้ยไม่มีใครกล้าเข้าเลยเว้ยไม่มีใครอยากตาย
ขอแค่หลักฐานเดียวพอเว้ยนักสืบโคนหน่วยคนนี้ก็จะ
ขอแค่ครั้งเดียวขอแค่ครั้งเดียวอ่ะครั้งเดียวอ่ะ
แค่นี้พอเว้ย
แค่นี้พอเว้ย
ไอ้อย่าพูดมากดิไอ้คนไม่เข้าบ้าน
อ่ะกูเข้าบ้านได้ดู เจออะไรปะ
มันไม่มีเว้ย
เจออะไรปะ
นี่เว้ยสูตรของพวกเราเว้ย โอเคที่เหลือแค่เรานกตาย ฮันเหรอ
ไม่รู้
กูเสียวว่ะ
เดี๋ยวเราไม่ออกมาข้างนอกเลย
ถ้ามันออกมา
บอกได้ไอ้เนย
ไอ้นกได้เหรอไอ้นกไม่ได้
ทุกคน
ไอเทียน่ะ never die
โอ้กูไม่มีวันตายเว้ย never die อ่ะ
ไอ้นิดได้
<laughs> กูเหี้ยกูแบบ sometime die กูอยากเขาบางครั้งก็ตาย sometime อ่ะ
ไม่
ไอ้โปมมีไอ้โปมมีโปมไอ้ทะลุเข้าไปดิ
บางครั้งก็ away เลยนะเว้ย บางครั้งก็ away die เลยนะเว้ย
ไอโกอะ
away die แปลว่าเนี่ยตายตลอด
ไอโกตายไอโกตายไอโกตาย
away ตายแปลว่าตายตลอดเว้ย away die อ่ะ
กูรู้สึกว่ามีกางเขนตั้งอยู่
โอ้โหไม่เข้าไปดีกว่า
ใครกล้าเข้า
เอาแค่ได้กระดานเลย
ใครเข้าไปกูให้500อ่ะ
ขอแค่ได้โอกระดานโอจาจาจ้าเว้ย
โอ้ใจจะจ้าพ่อ
ขอแค่ได้กระดานเท่านั้นเองเว้ยแค่นี้จริงๆเว้ย
ทำไมพวกมึงมันขี้ขาตาขาวจัง
ไอ้คนที่ยังไม่เคยสัมผัสระดับ5มาช็อตอัพ
กูไม่เคยสัมผัสระดับ5ไปทุกคนก็ไอ้เหี้ยกูว่าถ้ากูลงคลิปไปกูคงโดนด่า
ทำไมรู้สึกว่าผี เล่นอะไรห้อง ได้ยินเสียงเหมือนมันผีมันอยู่ทางขวาขวาหูก็คือ <laughs> เนยลองหันไปข้างหลังดิ ตรงนั้นเลย
ฉันจะไอ้เนยกลัว
ตรงรถอะแล้วเอาไปข้างในหมดจะเอาไปวัดทะลุกำแพงได้
เดี๋ยว เมื่อกี้เห็น EMF ขยับเดี๋ยว ไม่ได้โกหกนะเมื่อกี้เห็นแบบ
เนี่ยพี่โอ้ shut the fuck up พิมพ์ไม่ได้เลย shut the fuck
<laughs>
แต่ภาคอัพ
up <laughs>
ไอ้ผมออกไปดิคนจะหยิบ EMF โอเคออกมาแล้ว
อู้
ผีแม่งโคตรผีโคตรลาวเลย
ให้ยังไม่เข้าบ้านเลยจ้ะ
เหยียดเชื้อชาติ
ผีโคตรลาว
แกมันเหยียดเชื้อชาติ
เอ้ยอย่าเชื่อเอ้ยขอโทษนะคนขอโทษนะคะมันเป็นมุกมันเป็นมุก เฮ้ย
แกมันเหยียดเชื้อชาติอะไร
เฮ้ยไอที่วัดอุณหภูมิอยู่ไหนอะ
ไม่
โดน dislike แน่ๆเว้ย
ขอโทษครับอย่า dislike เว้ย
ไม่มีคนดูหรอก
มี
ได้เลยเลย
เหี้ย
นี่ก็คือเพื่อนมันเองไม่ใช่คนที่ไหนหรอก
โอ้กูว่าพวกมึงอะแบบไม่กล้าเข้าบ้านอะ
เป็นแล้วก็เข้าระดับห้ากล้าเข้า
เอาเรียกว่าตัวอะไรรู้เอ้ยขอแค่เข้าไปสักพักนึงเว้ยจะเดากูออก
ฮัน
งั้นกูเข้าไปกูเดินตรงไปแล้วกูหลับตาเดินตรงไปเลยได้ปะ
แค่ฮันเท่านั้นเว้ยค่าสมองเหลือศูนย์
ได้เลยถือเป็น
แล้วมึงจะถือว่ากูเป็นผู้
ได้เลย
วีรบุรุษเลยวีรบุรุษเลยวีรบุรุษเลย
กล้าหาญเปล่า ผู้กล้าหาญ
โคตรที่วีรบุรุษเลยเว้ยเฮ้ยเอาอีไหมมา
EMF EMF EMF
วัดทะลุกำแพง
โคตรขยะเลย
เพื่อเข้าสมอง sanity เหลือ59 54 52 49 47 44 42 39
อ่ะ ไอผม ไอผมถ้าเหลือศูนย์จะเป็นอะไรป้าถ้าเหลือศูนย์อ่ะ
ศูนย์ฮะก็ได้ยินเสียงภาพก็ได้ยินเสียงอะไรแบบแปลกๆไง
กูจะปิดเสียงแล้วกูจะปิดเสียงแล้ว
sanity 39อ่ะ
เอ๊ะ
จาก70 อืม
แบบนี้
คุณคิดว่ามันคือตัวอะไรครับ
เฮ้ยเดี๋ยวกูลองเอ้ยเดี๋ยวกูส่องไฟฉายไปให้ จากหัวใจ
ผมพรุ่งนี้ขอคิดว่ามันเป็นกูลแล้วกันนะฮะ คุณจะคิด
ตัว
เสียงอะไรวะดังติ้งติ้งติ้งเนี่ย
อะไรก็ ผีเล่นเปียโนอย่างงี้ฮะ
เออได้ยินเสียงได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม
บีโธเฟนเหรอบีโธเฟนมึงเล่นเป็นโนผีบีโธเฟนเหรอ
เออเล่นผีเล่นบีโธเฟน
บีโธเฟนเหรอ
แค่หลักฐานเล็กๆเว้ยแค่หลักฐานเล็ก
เพิ่งไม่มีหลักฐานกูลไปละ
ๆไปเลยเลย
เอ้ยใจะเย็นเลยเหรอ
เอ้ยใจเย็นไม่ได้แล้วผีตัดไปตั้งแต่ต้นเกมเนี่ย
มึงรู้ได้ไงว่าเป็นกูนเอ้ยมึงรู้ได้ไงรู้ได้ไงว่าเป็นกูน
ไม่เอาเล่นเล่น เอางี้พี่เล่นเล่นเล่นระดับหนึ่งเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนอะไร
เอ้ยรู้ได้ไงว่าเป็น
แล้วอะไรรู้ไหมอะไรที่ยากกว่านั้นรู้ไหมเนย
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงว่าเป็นกูนวะรู้ได้ไงว่าเป็นกูน
อะไร
ต้อง
เดา
ไอ้ด่านเนี่ย มันเปิดประตูยากเข้าใจบ่
ไม่
เออก็ลองเข้าไปเลย
ไม่
แล้วระดับหนึ่งเลยเราเล่นระดับห้าไปแล้วเราไม่กลัวละ
เอ้ยอยากรู้ว่าเป็นผีอะไรวะ
สักพักกูน
ไม่รู้ แบนชีมั้ง
demon ไอ้ตัวโอ้ demon ดีเท่านั้นแหละเราไม่เข้าบ้าน
กูอยากเตะหน้า demon ว่ะแต่ไม่มีโอกาสเว้ย
อย่าเลยไม่มีโอกาสเลยแค่เข้าไปก็หันอ่ะ ไม่มีโอกาสได้เข้าหรอก
เคยเจอแล้วเว้ยระดับหนึ่งเจอดีเอยเจอดีมอน
เอ็งรอระดับสามอยู่ระดับสามแค่แบบระดับปานกลางระดับสามอะ
แม่งโคตรน่ากลัว ไม่ไหวเลยเอาจริงเหรอระดับสามเราเล่นได้เหรอ
ไอ้เหี้ยถ้าจะเล่นอ่ะสองหรือหนึ่งก็พอเว้ยระดับห้ามันระดับพระเจ้า
ระดับสองก็พอแล้ว
มันต้องพี่ซีดมันต้องให้พี่ซีดมาเล่นพี่ซีดอะพระเจ้าอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใครเขาเอา thermo มาสองอันวะ
เออใครเอาเทอร์โมมาสองอันวะ
บ้าไปแล้ว
เบลิเฟอร์
เอ้ เราได้แรงบันดาลใจมาจากพี่เบย์ครับขอขอบคุณพี่เบย์
Shut the fuck up เออ